ปีไทยในช่วงนี้ครับอยู่กันที่วงการเพลงเกาหลีนะฮะกับวง BTS นั่นเองที่ก็ฮอตอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับล่าสุดเนี่ยพาเพลง Dynamite นะครับผมเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ อีกหนึ่งข่าวดีข่าวใหญ่ล่าสุดของไอดอลวงการเพลง K-ป๊อป นะครับคือข่าวเรื่องที่เพลง Dynamite แทร็กภาษาอังกฤษเพลงแรกของบอยแบนด์วง BTS ครับจากเกาหลีใต้ที่ปล่อยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วติดโผห้าร้อยเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลหรือ five hundred Greatest Songs of All Time นะครับของนิตยสาร Rolling Stone ครับหลังจากที่แมกกาซีนชื่อดังของสหรัฐอเมริกาเล่มนี้มีการจัดอันดับอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ หรือ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ตามข่าวนะครับระบุว่าเพลง Dynamite ของวง BTS ครับติดโผนี้ในลำดับที่ สามร้อยสี่สิบหก ก็เรียกว่างานนี้นะฮะหนุ่มๆ บี ที เอส เนี่ยได้มีชื่อในโผที่ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็น่าภาคภูมิใจสำหรับยอดศิลปินทั่วโลกเลยครับ โดยก่อนหน้านี้นะฮะเพลง Dynamite พา บี ที เอส เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์มากมายครับโดยนี่คือหนึ่งในหกเพลงของวงนี้ที่ทำยอดวิวทะลุพันล้านครั้งทาง YouTube นอกจากนี้ครับยังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์บิลบอร์ดใหญ่ในสหรัฐและส่งวง บี ที เอส มีชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในสาขาหลักเป็นครั้งแรกเมื่อต้นปีที่ผ่านมาด้วยครับ ก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของเจ็ดหนุ่ม บี ที เอส เลยก็ว่าได้นะฮะ
แล้วนะครับ